สำหรับทิศทางราคาทองคำในคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาราคาวันนี้อ่อนตัวลง 9.17 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่หากดูการแกว่งตัวหรือการเคลื่อนไหวของทองคำนะครับต้องบอกว่าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่ได้มีการทำระดับต่ำสุดใหม่แล้วก็ไม่ได้มีการทำลดระดับสูงสุดลงมาแต่ภาพรวมของทองคำในสัปดาห์นี้จันทร์อังคารแล้วก็พุธมีการยกระดับต่ำสุดในรายวันขึ้นแล้วก็ยกระดับสูงสุดในรายวันขึ้นนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดถึง 2,008 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในสัปดาห์นี้นะครับทิศทางดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่านักลงทุนยังเข้าถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากความปั่นป่วนวุ่นวายต่อสถานการณ์เสถียรภาพภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐนะครับมีสัญญาณชัดเจนมากยิ่งขึ้นทั้งนี้เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาหุ้นธนาคาร First Republic มีการร่วงลงประมาณ 30% นะครับแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยราคาหุ้นของ First Republic มีการทิ้งตัวลงหรือมีความผันผวนมากกว่า 40% นะครับเนื่องจากนักลงทุนตอบรับการเปิดเผยผลประกอบการของ First Republic แม้ว่าจะมีการเปิดเผยรายงานผลประกอบการใน quarter 1ที่มีผลประกอบการออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับแต่เนื่องจากทิศทางหรือโมเมนตัม ของการที่ลูกค้าของ First Republic ยังมีการแห่กันถอนเงินหรือเป็นการถอนเงินฝากออกจากธนาคารดังกล่าวทำให้นักลงทุนประเมินครับว่าธนาคาร First Republic ก็ยังคงไม่มีเสถียรภาพและก็ยังคงมีความเสี่ยงที่อาจจะขาดสภาพคล่องภาวะแบงก์รันหรือภาวะที่ลูกค้าแห่กันถอนเงินฝากออกจากธนาคารท้องถิ่นหรือธนาคารขนาดย่อยในฝั่งสหรัฐนะครับยังคงเป็นความผันผวนและก็ความปั่นป่วนต่อหุ้นกลุ่มภาคธนาคาร จึงส่งผลให้ดัชนี S&P 500 วันนี้ในตลาดหุ้น Wall Street มีการปรับฐานหรือเป็นลักษณะของการอ่อนตัวลงสัญญาณดังกล่าวทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะเผชิญกับความผันผวนวุ่นวายต่อไปอีกและก็ยังคงทำให้เศรษฐกิจมีความเสี่ยงที่จะเผชิญกับภาวะถดถอยในระยะถัดไป ขณะที่กระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนพฤษภาคมอีก 25 เบสิสพอยต์อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เร่งให้สถานการณ์ภาคธนาคารในฝั่งสหรัฐไร้เสถียรภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กระตุ้นให้เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเผชิญกับภาวะความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยชัดเจนมากยิ่งขึ้น ความเสี่ยงดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นและพยุงราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเอาไว้สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานะครับในสัปดาห์นี้นะครับในวันพฤหัสและก็วันศุกร์จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญด้วยกันทั้งหมด2ตัวนะครับ ทั้งนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจทั้ง2ตัวจะส่งผลต่อการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมของสัปดาห์หน้านะครับรวมทั้งจะส่งผลต่อการคาดการณ์แนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะถัดๆไปด้วยนะครับตัวเลขเศรษฐกิจตัวแรกก็คือการเปิดเผยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ประจำไตรมาสที่ 1 ของปี 2023 นี้นะครับมีการคาดการณ์นะครับว่าตัว GDP ไตรมาส 1 ของปี 2023 จะขยายตัวเพียงแค่ 2% นะครับดังนั้น หากเราดูไตรมาสที่ 3 กับไตรมาสที่ 4 ที่ GDP ของสหรัฐอยู่ที่ระดับ 3.2 และก็ 2.6% ถ้าไตรมาส 1 GDP ขยายตัวเพียงแค่ 2% นะครับเราจะเห็นว่า 3 4 และก็1เนี่ยมีอัตราการขยายตัวของ GDP ในทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับลดลงมาจาก 3.2 เหลือ 2.6 และก็เหลือ 2.0% ในไตรมาสที่ 1 นะครับแนวโน้มดังกล่าวจะทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่า GDP ของสหรัฐในช่วงปลายปีนี้ในช่วงไตรมาสที่ 3 และก็ไตรมาสที่ 4 มีแนวโน้มที่อาจจะกลับไปติดลบอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีทิศทางการขยายตัวในทิศทางที่ชะลอตัวลงนะครับทำให้มีความเสี่ยงมากขึ้นว่าปลายปีนี้เศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือ technical regression ก็คือ GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศมีโอกาสกลับไปติดลบแล้วก็ถ้า GDP สหรัฐติดลบด้วยกันทั้งหมด 2 ไตรมาสติดต่อกันก็จะเกิด technical regression หรือการถดถอยในทางเทคนิคนะครับแนวโน้มดังกล่าวจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนกระตุ้นกระแสการคาดการณ์ว่าในปลายปีนี้ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะกลับมาผ่อนคลายนโยบายการเงินอีกครั้งในรูปแบบของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องจับตาดูในส่วนของ GDP ในฝั่งสหรัฐนะครับว่าจะมีทิศทางชะลอตัวลงเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ไหมทั้งนี้ถ้า GDP ในฝั่งสหรัฐชะลอตัวลงหรือ drop ตัวลงมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับหรือชะลอตัวลงมากๆอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ในการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมก็เป็นได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจากแนวโน้มของโปรแกรม Fed Watch 2ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจสหรัฐ ไม่ได้มีสัญญาณของการชะลอตัวลงมากนักนะครับแต่เนื่องจากเริ่มมีความผันผวนในภาคธนาคารและก็การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจความเชื่อมั่นผู้บริโภคและก็ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆที่ทยอยประกาศออกมามีสัญญาณหรือมีโมเมนตัมที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจากโปรแกรม Fed Watch 2ของ CME Group ก็มีการลดระดับลงมาจาก 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90% ลงมาเหลือ 70% กว่าๆและณปัจจุบันก็เหลือเพียงแค่ 60% ปลายๆเท่านั้นนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือว่าเสี่ยงที่จะถดถอยมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่า fed จะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในระยะสั้นมีเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์น้อยลงซึ่งเป็นปัจจัยบวกกับทองคำในช่วงสั้นครับนอกจากนี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากจะให้จับตาก็คือในส่วนของตัวเลข PCE นะครับทางนี้เนี่ยนักลงทุนโฟกัสหรือมุ่งความสนใจไปที่ PCE พื้นฐานหรือว่าตัวเลข Core PCE นะครับซึ่งมีการตัดในส่วนของความผันผวนของราคาอาหารและก็ราคาพลังงานซึ่งมีความผันผวนจากฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีการคาดการณ์ครับว่าตัวเลข Core PCE หรือ PCE พื้นฐานอาจจะมีการลดระดับลงมาจากครั้งก่อนหน้าเมื่อเทียบ year on year ที่ระดับ 4.6% ในเดือนนี้นะครับเมื่อเทียบ year on year อาจจะเหลือเพียงแค่ 4.5% เท่านั้นถ้าเงินเฟ้อเมื่อเทียบเป็น year on year ในรายเดือนลดลงนะครับก็จะเป็นแรงกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อลดลงนะครับหรืออาจจะทำให้ธนาคารกลางสหรัฐชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปถ้าในส่วนของทิศทางเงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงมากๆนะครับ fed มีการตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อเอาไว้ที่ระดับ 2-2.5% นะครับดังนั้นพอ PCE หรือมาตรวัดเงินเฟ้อที่ใช้เป็น indicator ของ fed ในการคำนวณหรือในการคิดอัตราเงินเฟ้อเนี่ย แม้ว่าจะอยู่ในระดับ 4.5% นะครับในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ในเดือนนี้แต่ถ้าดูจากช่วงที่ผ่านมาอัตราเงินเฟ้อที่สูงในระดับ 6% กว่า 5% กว่าก็มีการลดระดับลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้า fed มีการดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวดหรือการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับสูงตัว Core PCE ถ้ามีทิศทางหรือแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงต่อจากนี้นะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ fed มีโอกาสที่จะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปนะครับทิศทางดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งหรือเป็นตัวเลขเศรษฐกิจอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะเปิดเผยในคืนวันศุกร์ในช่วงเวลา 1:30 น.เพื่อใช้คาดการณ์การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์หน้าคาดการณ์ทิศทางเงินเฟ้อในระยะถัดไป และก็คาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐลงในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งจะส่งผลต่อทิศทางราคาทองคำโดยตรงครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในฝั่งทองคำนะครับ เนื่องจากนักลงทุนยังจับตาดูทั้ง GDP และก็ Core PCE ที่จะประกาศในคืนวันพฤหัสและก็คืนวันศุกร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาทองคำก็จึงมีลักษณะของการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ไม่กว้างมากนักนะครับ YLG ยังแนะนำว่าถ้าจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ไม่หลุดแนวรับ 1,969 1,949 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าซื้อหรือเข้าเก็บทองคำเพิ่มเติม ให้ stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าราคาเกิดหลุด 1,949 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ค่าเงินบาทกลับมาแข็งค่านะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหรือเป็นโอกาสที่ดีในส่วนของการเข้ามาซื้อทองคำนะครับ เพราะว่า Gold Spot ถ้าย่อด้วยเงินบาทแข็งด้วย จะซื้อทองคำไทยได้ในระดับราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ให้แนวรับของทองไทย 31,800 ถึงระดับ 31,500 บาทต่อบาททองคำนะครับ ในส่วนของแนวต้านระยะสั้นนะครับ ก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ถ้าทองคำเด้งหรือดีดตัวขึ้นไป ไม่ผ่านแนวต้านให้แบ่งขายเพื่อทำกำไร เป็นลักษณะของการเล่นรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้แนวต้าน Gold Spot 2,014 เหรียญถึง 2,000 กับ 31 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ คิดเป็นราคาทองไทย 32,550 ถึงระดับ 32,850 บาทต่อบาททองคำครับสำหรับวันนี้ขอฝากโปรโมชั่นนะครับของ YLG Bullion International นะครับ ในส่วนของการเทรดทองคำตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเงินวางหลักประกันลง วางเงิน 200,000 ซื้อทองแท่ง 99.99% สูงสุดได้ 5 กิโลนะครับ ทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดได้ถึง 300 บาทต่อบาททองนะครับ นอกจากนี้ถ้าต้องการออมทองยังมีบริการโปรแกรมออมทอง รวมทั้งถ้าต้องการซื้อทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถกดไปที่หัวข้อ Gold Wallet ก็สามารถซื้อทองคำกับ YLG ได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ